Undead Girl Murder Farce ผลิตโดยสตูดิโอราปินแทร็กเริ่มฉายไปแล้วเมื่อเดือนกรกฎาคม โดยเนื้อเรื่องจะพูดถึงช่วงปลายศตวรรษที่ 19 ที่บนโลกจะมีทั้งภูตและอสุรกายอยู่ในสังคม ซึ่งจะพูดถึงรินโดอายะ หญิงสาวที่เป็นอมตะมีชีวิตอยู่มาแล้วถึง 962 ปี จนเธอได้ถูกชิงร่างกายไปและไม่สามารถฟื้นฟูได้จนทำให้เธอเหลือแค่เพียงศีรษะ โดยมีชิซุคุเมดสาวคอยช่วยดูแล แต่ด้วยความที่มีชีวิตอยู่มานานหลายร้อยปีทำให้เธอมีทั้งความรู้และความสามารถและทักษะในการสังเกตทำให้เธอและเมดสาวชิซุคุได้ตัดสินใจออกเดินทางไปพร้อมกับนักสู้ลูกครึ่งยักษ์ชินอุจิ เพื่อไขคดีปริศนา ซึ่งส่วนใหญ่จะเป็นคดีที่เกี่ยวกับสัตว์ประหลาดหรืออสุรกาย และเพื่อหาเบาะแสเพื่อตามหาร่างกายของเธอกลับมา ซึ่งในเรื่องยังจะพูดถึงเหล่าตัวละครจากนิยายสืบสวนชื่อดังอย่างเชอร์ล็อกโฮมและจอมโจรลูแปงที่ทั้งคู่ต่างเข้ามาพัวพันกับคดีในปริศนาต่างๆ ก็นับว่าเป็นอนิเมะอีกหนึ่งเรื่องที่น่าสนใจเหมาะสำหรับคนดูสายสืบสวน แต่ก็ยังคงได้รับกลิ่นอายของการสืบสวนแบบยุคเก่าที่จะคล้ายๆกับแนวเชอร์ล็อกโฮมที่จะเน้นไหวพริบและทักษะการสังเกต แต่จะมีธีมที่เป็นโลกแฟนตาซีที่จะมีทั้งปีศาจแวมไพร์ Undead